ที่พึ่งอาศัย ยัง กัมมัง กะริสสามิ ได้ทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณัง วา ดีก็ตาม ปาปะกัง วา ชั่วก็ตาม ตัสสะ ทายาทา ภวิสสันติ เขาทั้งหลายเหล่านั้น จะได้รับผลกรรมนั้นแล ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ